คลิปนี้เราจะมาสุ่ม skin ใหม่นะครับ ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเราร้าน Cookie Land Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆ ถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้เป็นประจำเลย ถ้าใครสนใจเติมเกมมือถือสามารถติดต่อทางร้านได้เลย ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ จริงๆ อัปเดต skin รอบนี้มาเนี่ยผมสุ่มนิดเดียวผมก็แลกได้ครบ แล้วก็เอาเข้าจริงแล้ว skin เซตใหม่อันนี้มันไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ ฉะนั้นตามที่เคยบอกไปถ้าใครแบบเอ้ยเป็นคนเน้นสะสมของที่เน้นเน้นฟังก์ชันอะเน้นฟังก์ชันการใช้งาน อะไรพวกนั้นอะ skin เซตเนี้ยข้ามได้ เพราะว่ามันไม่มี combo เหมือนแบบความสัมพันธ์อะผมติดเรื่อง combo คือมันไม่มีความสัมพันธ์เหมือนบาง skin ในบางเซตก่อนหน้านี้นะครับผมแต่ผมจะเอาให้ครบนะครับผมคือสาเหตุที่เอาให้ครบไม่ใช่อะไรนะครับ มันแต่ละตัวผมชอบมากนะครับ skin มันน่ารักอะนะครับ Shining Glitter เหมือนจะเป็น skin เดียวจาก Ovenbreak มั้งไม่มั่นใจ Rockstar นี่แม่งโคตรเฟี้ยวอย่างกับหมอผีนะครับผม Rocker ในตำนาน ผมสารภาพว่าผมอะตีบอสกิลอะคือผมยังไม่ได้ใช้ skin Rockstar หรอกเพราะยังไม่มีใช่ไหมแต่เห็นในกิลเขาใส่กันนะครับเออแม่งเหมือนหมอผีจัดๆเลยเนี่ยนะครับ จริงๆผมนึกว่าแบบหมอผีกำลังยกธง <laughs> เอาซะเสียเลย Rocker ในตำนานของเรานะครับ แต่ผมมองอย่างนั้นจริงๆ มันก็เท่ดีอะหมอผีนะครับผมมา <laughs> มูเตลูเฉย แล้วก็พาเฟ่ก็เท่นะครับพาเฟ่ก็ชอบหมาป่านี่เออหมาป่าก็ชอบนะครับ รอบนี้ skin สวยมากผมชอบมากนะครับ Shining Glitter ผมติดนิดหน่อยนะครับมันมันเหมือนใน Kingdom มันเหมือนใน Ovenbreak มากเลยอะไม่รู้ผมคิดไปเองไหมผมยังไม่เคยดูรูปเทียบนะ แต่รู้สึกมันเหมือนเหมือนนะครับ มานอกเรื่องแล้วนะครับ ผมไม่ได้ตั้งงบเลยว่าสุ่มเท่าไหร่เพราะว่าลูกบาศก์เราเยอะมาก ฉะนั้นยังไงเราก็พอก็สุ่มเอาจนที่คิดว่าเอ้ยสุ่มต่อแล้วไม่คุ้มแล้วกันนะครับ ตามนั้นนะ let's go อุ้ย รอบแรกมาเลยนะครับ เป็นระดับ Epic นะครับผม skin Legend เรามีหมดแล้ว ฉะนั้นเราหวังแค่ Epic เท่านั้นนะครับ เอาวะ สะสมสะสมอู้มาหนึ่งอันหนึ่งอันนะครับหนึ่งสองสามมี cutscene โอ้ย โอ้โหหน้าตู้มาเลยว่ะ นี่มี cutscene เลย อันนี้เป็น Shining Glitter เหรอ นี่รอบแรกมาเลยนะครับผม โอ้โห มาแต่ โอ้โห ชุดแรกมาเลยอย่างเอานะครับ ผมขอเทียบหน่อยว่าระหว่างอันเดิมทำไมผมแยกไม่ค่อยออกวะ อ๋อ ชุดมันเป็นคนละแบบใช่ไหมนะครับ skin อืมตัวจริงๆมันก็มันก็ได้นะ ธรรมดาก็ได้ อี skin ก็ได้นะครับ อืม อ่ะ ใส่ skin แล้วกันนะครับผม มา นี่ Shining Glitter Shining Glitter นะครับผม
แต่ก็อยากลองท้าทายเพลงร็อกด้วย
ต่อ โอ้โห ไม่มี epic ข้ามเลยครับ ข้ามเลยครับ ตัว skin ระดับต่ำกว่า epic เรามีหมดแล้วนะครับ ขอพี่หมอผีหน่อย พี่หมอผีผมต้องมาแล้วนะครับผม เร็ว หมอปลา ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับผม หมอ Rockstar นะ <laughs> คำแม่งคล้องจัด โอ้โห มาเร็ว ไม่มาเว้ย แล้วเดี๋ยวเราคลิปนี้เราสุ่มไปเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะตั้งเป็นชื่อคลิปประมาณนั้นละกันนะครับ เพราะว่าเราเริ่มเราเริ่มคลิปไม่ได้ไม่ได้ตั้งเป้าหมายอ่ะนะครับ เอาที่เพื่อเราเพิ่งได้มาอันเดียวเองนะครับ นี่จริงๆแลกต่อเลยก็ได้แต่จริงๆอ่ะผมอยากได้แบบทาตาแตงเก็บมาบ้างนะครับรอบที่แล้วเราไม่ได้เอาไว้นะครับ ถ้าสมมติรอบนี้เราได้หน้าตู้เยอะเออเราจะได้เก็บไปใช้แลกทาตาแตงนะครับ อุ้ย โอ้โหมาเว้ยมาเว้ย เฮ้ยหน้าตู้หน้าตู้หน้าตู้โอ้โหตรงเลทจริงๆเป็นอะไร เป็น พาเฟ่นะครับ นี่โอ้โหโอ้ยอันนี้อันนี้ทำ cutscene มาสวยชอบมากนะครับ โอ้แล้วมีเพลงด้วยนะครับ อือหือเฮ้ย skin รอบนี้ทำดีทำดีนะครับ เฮ้ยโอ้โหรัวๆเลยอ่ะ เอาไว้เอาไว้เอาไว้นะครับ หนึ่ง สองสาม เป็นหมาล่า หมาล่าผมยังเสียดายอยู่เลยแพทแพทไอโรงเรียนสามสีอ่ะไตพาโคนอ่ะมันน่าจะเอาหมาล่าลาเต้แล้วก็มาแลนใส่ท็อปปิ้งพิเศษได้เนาะมันจะได้เข้าธีมนะครับอัปเดตย้อนหลังก็ได้นะให้ใส่อ่ะ จะได้จะได้นะครับผมอืมแต่ไม่เป็นไรมันผ่านมาแล้วนะครับมาไหมเฮ้ยเอาว่ะ เรามีพาเฟ่กับ Shining Glitter ไปแล้วนะครับผม Rockstar อุ้ย werewolf อุ้ยไม่ซ้ำเลยนะครับ เออแล้วก็มันมีเพลงเฉพาะของมันนะครับผมเสียงแหบเสน่ห์ by ผงพริกไทย by ผงพริกไทยมันมาจากอะไรวะ <laughs> ชื่อมันปั่นจัดเลยว่ะอุ้ยแต่ดวงดีมากเลยนะเนี่ยหมดน้อยมากเลยอ่ะมาเกือบจะครบแล้วน่ะขาดแค่พี่หมอผีแต่หมอผีผมอยากสุ่มได้นะอย่าดูก่อนถ้ามันเยอะแล้วมันไม่ออกจริงๆอุ้ย legend เรามีหมดแล้วถ้าพี่หมอผีไม่ออกจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมแลกเอาก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเซตแบ็คเพร์ลกับซอเบนะครับ จะเป็นตัวอะไรเรามีหมดแล้วผมอันนี้คือเราก็จะได้เป็นดาวเกลือมาแทนนะครับ มาเร็วเป็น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  เป็นซอเบได้สิบดาวได้มันน้อยจัง <laughs> ไม่ดาวเกลือมันน้อยยังอ่ะ อ่ะต่อครับต่อ อือหือ โอ้แต่ดวงดีมากหมดน้อยมากจริงๆนะครับ โอ้แล้วผมก็เตรียมไว้ซะเยอะเลยนะลูกบาศก์ผมเตรียมไว้เป็นแสนเลยนะ มาโอ้ย เร็วหมอผีพี่หมอผีผมขายพี่หมอผีตัวเดียว ไม่ใช่หมอผีเป็นพาเฟ่นะครับ อ่าไม่แปลกใจโอกาสซ้ำมันเยอะแล้วครับตอนนี้เพราะว่าเราขาดแค่ตัวเดียว เฮ้ย จะไม่ได้หมอผีจริงๆหรอวะ เอาอุ้ย epic รัวๆเลยอ่ะ เอาวะ พี่หมอผี เอาเว้ย ยังมีลุ้น พี่หมอผี หมอผี พี่หมอผี หมอผีไหม เย้ ครบ ไม่ต้องแลกครับผม วิ skin ผมดวงดีมากนะครับ เกม Oven Break ผมกดแบบทีสองทีออกหน้าตู้ตลอด คือเกมนั้นประหยัดตังค์ผมได้เยอะเพราะว่าดวงดีมาตลอด ไอ้นี่ก็ดวงดี โอ้โห พี่หมอผี อุ้ยถ้าออกดีขนาดนี้ผมแลกสะสมเลยดีกว่า ถ้าตาแตง มัดแรงอ่ะ ให้มันครบๆไปเลยนะครับผม ไม่อยากกักแล้ว อ่ะ ตอนนี้คือเรามี skin หมดแล้วนะครับ โอ้โห เฮ้ย ดวงดีมากเลย คนอื่น rate ดีแบบขนาดนี้ไหม หรือว่ามันดวงปกติวะ ผมขาด skin เอาขาด skin น้องน้ำหมึก เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อุ้ยดวงเรานี่สุดยอดจริงวะ เออ เว้ย นี่ครับ ครบเครื่องนะครับผม ของมันต้องมี ของมันต้องมี อุ้ยหมาป่าโคตรเฟี้ยวนะครับ หมาป่าอีกสที่หมาป่าอีก skin หนึ่งมันก็สวยนะ เนี่ย ไอ้ skin ที่เป็นระดับแรอะ ผมว่ามันก็สวยนะครับ แต่อันนี้สวยกว่า ผมชอบอันนี้มากกว่าว่ะ มัน dark ดีนะครับ แล้วก็มีผัก โอ้โห เสียแต่เสียดายมะม่วงเนาะ
คาถาบิยังกะสุดเท่
อุตส่าห์มาด้วยกันทั้งทีอ่ะ เออ แคนดี้มาหน่อยดิ ใส่แว่นโง่ๆก็ได้ <laughs> ไม่ทำมานะ ไม่ทำมานะ อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมัดแลนเราใส่ไตพาโคนดีกว่า ที่จริงมัดแลนสองอันนั้นก็ไม่ต้องแลกก็ได้ เพราะว่าผมมี skin ในดาบแดงๆอยู่แล้วว่ะ แต่มัดแลนแม่ง skin เยอะนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ผลประกอบการเป็นที่พอใจสำหรับผมคือดวงดีโคตรๆเลยนะครับผม คือเราได้มาหน้าตู้ห้ารอบซ้ำแค่รอบเดียวเอง ซึ่งมันน้อยมากและออกอย่างบ่อยนะครับ ออกอย่างบ่อย เราไม่ค่อยได้ skin นอกตู้เลยนะครับ ถ้าคุณสังเกตดู skin นอกตู้เรามีแค่ซอเบนนับไหมซอเบนไดเจไม่นับแล้วกันเนาะ มีหมาล่าหนึ่ง มีแค่หมาล่าเดียวที่นอกตู้นอกนั้นคือหน้าตู้หมดเลยครับ ดวงดีตรงตู้สุดยอดครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ